อะไร
ของเล็กๆน้อยๆครับไหนๆมาถึง
โอ้ โห
เอาเลยผมแบ่งให้เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาจากเอาปลาไง
โอ้
พอย่างพอราดพริกได้เลยพี่
ใหญ่มาก
โอ้ ปลาอะไรครับ
อันนี้ตัวเล็กปลานิลครับ
ตัวเล็ก
อันนี้เล็กเลยเหรอคะ
ครับครับ
หลังจากเวลาล่วงเลยไป1 ปี เมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนเราก็ได้ไปขายที่บางเลน รอบที่แล้วเราบอกว่าจะไปขายอีกครั้ง และวันนี้ก็ได้เวลาออกเดินทาง
ทริปนี้เป็นการเดินทางที่ไม่ไกลมาก แต่มันกลับกลายเป็นทริปที่อบอวลไปด้วยความสุข เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม
ไปเราเดินทางกันต่อนะจ๊ะ อีก 24 กิโลเมตร 26 นาที น่าจะเกินเพราะว่าเราไปได้เรื่อยๆเกิน
เกินอะไร
26 นาที
เมื่อเติมพลังกันจนเต็มที่แล้ว ก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อ ซึ่งก็ใช้เวลาเดินทางพักหนึ่งเลย เพราะเราใช้รถพ่วงข้าง ถึงแม้ระยะทางจะไม่ไกลมาก แต่ก็คงทำเวลาได้ไม่เท่ามอเตอร์ไซค์อะนะ
โอเคมาถึงแล้วนะครับผมที่ขายเราขายแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวติดต่อจ่ายค่าที่ก่อน
บอกขึ้นได้
อ๋อขึ้นไปจอดข้างบนเลยใช่ไหม
ได้ใช่ไหม
อ๋อฝั่งนู้นมันขึ้นได้ฝั่งนู้นได้แต่ไม่รู้ ได้อยู่ได้อยู่ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับก็เดี๋ยวจะตั้งตรงเดิมนะตรงนี้ ใช่เดี๋ยวยกไปตั้ง
ตามคำแนะนำของพี่ครั้งที่แล้ว เอากล่องล้างกัน อะไรนะ
นี่คือบรรยากาศหน้าร้านเรานะครับดู โอ้วันนี้มีไฟถึง3ดวงเลยทีเดียว
แถวนี้มันเถื่อน เถื่อนจริง ดีนะที่ได้ เกือบจะอดเลย
ก็เลยรีบออกมาเลยเพราะออกมาอ่ะหมดแล้ว
ครับพี่ครับผมไปก่อนครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับครับ ไว้ไปเที่ยว
ได้
ครับขอบคุณครับ
ผ่านไปสักพักพี่คนเมื่อกี้ก็กลับมา เล่นเอาสกายตกใจ เพราะว่าพี่เขากลับมาพร้อมปลาสดๆ3ตัว ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม